สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ ก็ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับไม่เจ็บไม่จนงานคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดขอให้มีเงินมีทองหลั่งไหลมาสะพัดมานะครับหมุนเวียนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่ สิบหก นะวันที่ สิบหก นะครับวันนี้นะ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับเด่นนะครับเด่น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 นะครับ อืม อืมครับเด่น แปดเก้าศูนย์เน้นที่เก้ากับศูนย์ลองแปดนะถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะครับเก้ากับศูนย์ก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สอง สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับตามนี้นะครับ มาดูกันนะครับผ่านเนาะ ครับเด่นนะครับเด่นนะ เด่นแปดเก้าศูนย์นะครับ เน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับ ขอฟันที่เก้านะฟันธงที่เก้านะครับเด่นสุดครับส่วนแปดเป็นตัวรองนะครับส่วนชุดวินนะครับวินเนี่ยนะครับ หนึ่งสองสามสี่มาวินกับแปดเก้าศูนย์นะครับตามนี้เลยนะครับ สายรูดก็รูดที่เก้าเป็นหลักนะครับรองศูนย์นะส่วนใครชอบแปดก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับครับฮานอยเฉพาะกิจออกทุกๆวัน เลขจากประเทศเวียดนาม ออกเวลาสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าอ่า ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับอืม ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ